สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุยกับอดิศรตรงไปตรงมา กรณีของคุณสุรพลเกียรติไชยากร สสจังหวัดเชียงใหม่ ศาลฎีกาแผนก เลือกตั้งนะครับได้วินิจฉัย ว่ากรณีที่กกต.ให้ใบส้ม และตัดสิทธิ์ คุณสุรพลเกียรติไชยากรหนึ่งปี และมีการเลือกตั้ง กันมาใหม่ ปรากฏว่า มีเลขาธิการกกต.ครับออกมาแถลงยืดอกเลยว่า เขามีสิทธิ์ ที่จะ วินิจฉัยว่าเงิน สองพัน บาทที่ไปถวายพระนะมันผิด มันเป็นคำสั่งที่เด็ดขาดแล้วของกกต.ถ้าไม่เด็ดขาดตามรัฐธรรมนูญเขาคงไม่กล้าให้ใบส้ม พูดไปนะครับพูดไปเอาดีแต่ได้เอาดีใส่ตัว ว่าตัวเองทำแล้วไม่ผิดอะไร ถ้าถึงที่สุดต้องไปไหนต้องไปต่อไม่ได้ครับไปทางไหนก็ไปไม่ได้ แต่ถึงที่สุดของท่านตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่ได้ว่าถึงที่สุดตอนนั้นผู้ที่ได้รับผลกระทบผู้เสียหายยังมีทางเดินต่อไปอยู่ครับ คือร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งนี่แหละ มันถึงที่สุดไม่ได้มันไปต่อนี่ครับศาลฎีกาก็เอาสำนวน ที่กกต.ทั้งเจ็ดท่านนั่นแหละวินิจฉัย มาดูใหม่ มาดูอย่างละเอียดละออแล้ววินิจฉัยว่าเขาไม่มีเจตนาทำความผิด เพราะว่าการใส่เงินเอาเงินใส่ซองถวายพระไม่ได้กล่าวปราศัยไม่ได้แนะนำตัวพระก็ไม่ได้ชี้นำอะไร จึงถือว่าไม่มีเจตนาในการกระทำความผิดคือไม่ผิดล่ะครับ เอาเปรียบเทียบง่ายๆกกต.อย่าเล่นศรีธนญชัยนะครับ กกต.ครับศาลมันมีสามศาลใช่ไหมครับ สามศาลศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิต ศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิตยืนแต่ศาลฎีกายกฟ้อง ไม่มีความผิด ผมถามกกต.หน่อย ต้องถือเอาคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นเป็นที่สุดหรือว่าต้องถือเอาคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นที่สุดครับ อันนี้ตอบได้ง่ายๆศาลฎีกาก็ถึงที่สุดไม่มีดีกูครับ ฎีกาว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันกกต.ของท่าน เปรียบเสมือนศาลชั้นต้นพูดง่ายๆแล้วเขาไม่ให้มีศาลอุทธรณ์เขาให้ร้องไปต่อศาลฎีกาได้เลย ศาลฎีกาเขาไม่ได้ใช้ยกฟ้องไม่มีความผิด แล้วคุณจะเอาสิทธิ์อะไรที่จะมาอ้างว่าคุณไม่มีความผิดคุณถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดต้องศาลฎีกาสิ อย่าทำให้หลัก ของความยุติธรรมมันไขว้เขวเลยครับเพราะความยุติธรรมทุกวันเนี่ยมันมันพึ่งอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เขาเลือกมาประชาชนเลือกมาสสนี่ถามหน่อยกกต.
ประชาชนเป็นคนเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งหรือว่ากกตเป็นคนเลือก กกตเป็นคนเลือกหรือประชาชนเป็นคนเลือกครับ ประชาชนว่ายังไงก็ต้องว่าอย่างนั้นสิกกตนี่แม่เขาเลยบอกว่าคุณมีอคติหรือเปล่านี่แหละข้อเสียของรัฐธรรมนูญฉบับนี้อ้างไปเรื่อยศรีธนญชัยไปเรื่อย คุณสุรพลได้รับเลือกตั้ง ห้าหมื่นสองพัน กว่าคะแนนก็ต้องให้คุณสุรพลเป็นสสสสเลือกตั้งทั่วไปหรือว่าเลือกตั้งใหม่ที่กกตวินิจฉัยนั้นก็มันมันไม่ต้องเป็นละครับเพราะว่าเจ้าของตัวจริงเข้ามาตัวตัวสำรองก็ต้องออกไปมีอยู่แค่นั้นไปคิดอะไรให้มันยากมันยุ่งไปนะครับ ผมขอเตือนนะกกตนะคุกนี่ไม่ได้ขังเอาไว้ขังประชาชนนะครับคนจนอย่างเดียวนะเอาไว้ขังกกตด้วยเมื่อวานผมเรียกร้องให้ท่านลาออกซะเพราะท่านทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหายมากมายคุณสุรพลเกียรติไชยากรเสียหายเสียชื่อเสียงมากจนไม่สามารถประเมินค่าได้เขาก็จะฟ้องกลับคุณเรียกค่าเสียหายถึงเจ็ดสิบล้าน รัฐต้องเสียเงินเสียทองในการจัดการเลือกตั้ง เลือกเอา เลือกตั้งครั้งแรกนะครับทั่วไป เดือนมีนาปีหกสองคุณสุรพลได้รับเลือกตั้งแต่โดนใบส้มคุณพอเลือกตั้งใหม่ก็เลือกพรรคอนาคตใหม่แต่พรรคที่ได้คือพรรคภูมิใจไทยครับ เลือกอนาคตใหม่แต่ได้ภูมิใจไทยพอคืนอำนาจศาลวินิจฉัยว่าไม่ผิดแล้วคุณจะไม่คืนสสให้แก่คนที่เป็นเจ้าของตัวจริงได้อย่างไร กฎหมายอย่าพิเรนครับกฎหมายอย่าอย่าเกิน <laughs> อย่าเกินกรุงลงกาอย่าอย่าเกินสิ่งที่มีหน้าที่อะไรก็ว่ากันไปกฎหมายต้องวินิจฉัยบัญญัติตามความเป็นจริงถ้าวินิจฉัยเอาใจกกตถ้ากกตไม่กล้าไม่มีอำนาจจะกล้าให้ใบส้มหรือเปล่าใบส้มของคุณเนี่ยให้แบบไม่สุจริต ถ้าไม่มีใครร้องต่อเลยนะครับถึงที่สุดศาลฎีกาวินิจฉัยอย่างนี้แล้วกลับมาอย่างนี้ศาลสูงอย่างนี้แล้วศาลชั้นต้นจะโวยทำไมล่ะครับ แม่มันกวนตีนกันจริงๆนะผมผมก็ไม่อยากใช้คำนี้ครับผมเขียนกลอนส่งไปให้กกตและคนที่เกี่ยวข้องครับในวันนี้ครับ ใครเป็นคนเลือกสส ประชาชนหรือกกตเป็นผู้เริ่ม ประชาชนกาอย่างไร อย่าเพิ่มเติม อย่าเหิมเกริมเลยหน้าที่เกินลงกา กกตอคติวินิจฉัยผิดสุจริตเป็นทุจริตก็ไร้ค่า ร้อนถึงศาลสูงศาลฎีกา พิพากษาเจตนาผิดไม่มี เมื่อไม่ผิดมาตั้งแต่ต้น ต้องคืนค่าของคนตามวิถี คืนตำแหน่งผู้แทนราษฎรให้ทันที ใครใหญ่เกินศาลฎีกาขอถามดีๆนั้นมีไหม ใครใหญ่กว่าศาลฎีกามีอีกไหม กกตหรือคุณใหญ่กว่าศาลฎีกาเหรอ แม่ บรรทัดฐานเนี่ยใครจะถือเป็นบรรทัดฐานถือบรรทัดฐานของกกตบ้านเมืองก็เจ๊งสิครับมีอคติกันอย่างนี้นะครับนี่ขอเตือนไป วันนี้ครับวันที่หนึ่งตุลาพรรคเพื่อไทยจะมีการประชุมใหญ่วิสามัญขึ้นวันนี้แหละครับสิบนาฬิกาผมไลฟ์สดอยู่ประมาณยังไม่ถึงหกโมงเช้านะครับวันนี้จะมีการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารของพรรคเสียใหม่ปรับอุณหภูมิของพรรคให้ทันกับสถานการณ์ทางการเมืองให้ทันกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเพื่อรองรับการพัฒนา ของพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันการเมืองให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นครับวันนี้ประมาณสิบนาฬิกานะครับวาระอีกวาระหนึ่งคือการเปลี่ยนโลโก้สัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยมีคนเห็นด้วยนะครับที่พอพอพานกับทอทหาร มีหัวกลมๆมนๆนะครับแล้วก็ปรับให้มันกลมๆแต่มีคนแย้งมาว่ามีคนเห็นบอกว่าถ้าอยู่ข้างล่างพรรคเพื่อไทยมีหัวด้วยก็จะดีนะครับอันนี้ก่อนการเลือกตั้งก็ ลองลองวินิจฉัยดูครับถ้ามีหัวก็ต้องมีหัวให้หมดไม่ใช่มีหัวอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างยังแหลมแหลมทิ่มแทงกันหรือเปล่าในพรรคนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากพี่น้องประชาชนที่ส่งมายัง Facebook ของผมนะครับเป็นความเห็นสาธารณะจึงขอที่จะพูดจาก่อนที่มีการประชุมใหญ่วิสามัญวันนี้ครับผมไปแน่นอนนะครับคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะนำพาพรรคเพื่อไทยไปสู่การที่จะแก้ไขปัญหาประเทศชาติทุกกรณีจะเป็นผู้นำในทางประชาธิปไตยตัวจริงครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ